สวัสดีค่ะ มันเป็นต้นแอปเปิลจิ๋วต้นเดิมนะคะ ที่เจ้าของบ้านอนุญาตให้เก็บแล้ว อร่อยมากๆ กรอบ กรอบอร่อยจริงๆค่ะ จะให้พี่เขาเป็นคนเก็บนะคะ เอาเก็บเลยค่ะ เดี๋ยวจะดึงให้ อุ๊ย ดึงไม่ได้ เก็บเนี่ยต้องคนนึงเก็บคนนึงดึง ไม่เห็นมือพี่ตอนเก็บเลย พี่มาเอาต้นจุดต่ำๆเตี้ยๆนี่ไม่ได้เหรอเนี่ย
มันไม่เตี้ยนะมันก็สูงเหมือนกัน
ก็นี่ไงคะเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยค่ะ เนี่ย ที่พี่เอื้อมถึง มาจะถือถุงไว้ให้ อร่อยมากเลยกรอบ กรอบอร่อย เพราะว่าอากาศตอนกลางคืนมันเย็น ก็ทำให้อร่อย เธอมาตรงนี้ค่ะ ตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ยค่ะนี่ นี่ช่อใหญ่ๆ ที่หลายๆลูกเนี่ย นี่ค่ะ
อู้
เนี่ยอยู่ตรงแขนพี่เนี่ย
โอ้นี่ ไม่ลูกใหญ่ก็เก็บลูกใหญ่ไป
เนี่ย
มันเน่ามันเน่าเน่า
ที่เป็นช่อ เอาพี่จะเก็บอันไหนพี่ก็เก็บ
เขามีเน่าปนด้วยนะ อืม เน่าเน่าเต็มเลย
พี่เก็บแบบเนี้ยมันจะง่ายกว่าเนี่ยค่ะ เอามือไว้แบบเนี้ย เอานิ้วโป้งตรงขั้วอย่างเงี้ย เนี่ยตรงสองลูกเนี่ยก็สวย อืม อร่อยมาก
มันเน่านี่หว่า เดี๋ยวนี้เน่าเยอะ
สองลูกนี้น่ะ โอ้โห ดูช่อข้างบน เออลูกนี้ลูกโต ช่อข้างบนเอื้อมไม่ถึง สองลูกนี่แหละค่ะ อ่ะ ถึงไหม อ่ะ เอื้อมไม่ถึงโอ้โหหันมาหันเดี๋ยวก่อนหัน อืมไม่เห็นแล้วค่ะ มาตรงนี้บ้าง ตรงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ย
โอ้โหน่าเก็บแต่แต่สูง
ถึงไหม
สูง
มันอร่อยจริงๆมันกรอบๆแล้วก็ หวานๆเปรี้ยวๆค่ะอร่อยอร่อย
ตำส้มอร่อย
โอ้โหดูช่อนั้นน่ะ ไม่มีเก้าอี้ดูช่อนั้นน่ะเนี่ยค่ะเนี่ย
อืม
ช่อเนี้ย
เออสวย
ไม่มีเก้าอี้ โอ้โห สวยมาก แล้วดูข้างบนน่ะ มันสวยจริงๆ แต่เอื้อมไม่ถึง งั้นอย่าเพิ่งเอื้อมช่อใหญ่นะคะเดี๋ยวจะทำคลิปสั้นงั้นมาตรงนี้เถิบมาตรงนี้
นี่ไงอันนี้อ่ะถึงอ่ะ
โอ้โหดู กินแล้วชื่นใจ มัน มันอร่อยจริงๆโอ้โหดู เดี๋ยวเอาลูกนี้มาเคี้ยว เนี่ย อืม อร่อยมาก ถ้าทำเป็นน้ำคั้นน้ำผลไม้ดื่ม
ได้ ได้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 
คงอร่อย
ชุ่มชุ่ม
นี่ช่อนี้ดูสิคะเนี่ย เอาไม่ถึงมันสูง
ไม่ถึงได้แค่เนี้ย ไม่เอาละเอา
ดีนะที่เขาตัดเนี่ย
ข้อนี้น่าเอาได้
ไม่ถึงหรอกนอกจากกระโดด
ดึงดึง
นะคะ เอ้ยโทษโทษค่ะ ถ้าพี่เก็บลูกที่มันอยู่ต่ำหน่อยหนูทำคลิปไม่ได้เพราะว่า มันจะโดนบ้านเลขที่เขานี่ลูกนี้ถึงไหมเนี่ยค่ะ เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถึงเดี๋ยวอึ๊บนี่
เก็บกินซะเลย
โอ้โห ให้ดู นี่ค่ะลูกเมื่อกี้
กินซะเลย
นี่ ลูกเมื่อกี้ นี่ อ่ะ พอแล้วเหรอคะ
กินเดี๋ยวให้กินพอละกินซะลูกนั้นสวย
ลูกโต อืม
พอแล้วเอาไปตำส้มตำกิน
แต่ถ้าหลังจากนั้นเนื้อมันจะสวกๆเหมือนพุทรา
อ่าฮะ
มันจะไม่อร่อยแล้ว
ใช่
อืม
โอ้ สวยมากๆเลยนะเนี้ย เสียดายเก็บไม่ได้ละ
พี่เขาจะต้องไปกวาดใบไม้รีบกวาดใบไม้ค่ะ ก็เลยไม่เป็นโอ้โห สวยมาก ดูสิ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งกระโดดค่ะเพราะช่อนั้นหนูจะเอาไว้ทำคลิปสั้น
อืม ไม่ไหวละ
เขาให้ตัดเนื่องจากว่ามันละสายไฟแน่เลยเนี่ย เห็นไหมคะตัด
เออ
ดีพอตัดออกมันก็จะเป็นพุ่มตรงนี้ล่ะเล็มไม่ได้เหรอเนี่ยลูกเนี้ยค่ะ อืม เน่าไหม
โอ้เน่าแล้ว นี่ นี่ก็เน่าแล้ว ดีสองลูก ลูกไม่ดี
ค่ะ
เนี่ยเน่าไปลูก
โหอีกลูกหนึ่งเดียวลูกโตมากเลยลูกเนี้ย
เน่า
นั่นแหละค่ะเน่าไหม
อุ๊ย เน่า
อืม
โอ้ ตัวแล้วยังไม่เน่าเลย
เสียดายมาก <laughs> ดูตรงนี้สิ ได้แต่แหงนมองค่ะ ช่อนี้ล่ะช่อนี้ล่ะคะนี่นี่นี่ นี่เนี่ยช่อเนี้ยเนี่ย ลูกแดงๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่
เน่าแล้ว
อันนั้นเน่าเน่าค่ะแดงแดงเดี๋ยวเดี๋ยวใบบังเดี๋ยวเดี๋ยวเด็ดใบแป๊บหนึ่งค่ะใบบัง เดี๋ยวอ้าวใบยังบังอีกเดี๋ยวนะคะ ได้แล้ว ค่ะ
โอ้ หล่นลูกนี้หล่นมาทั้งพวง หล่นต้น
โหสองลูกนี้ล่ะถึงเอื้อมไหม พี่พี่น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 ี่สองลูกเนี้ย นั่นแหละ นั่นแหละค่ะ ตรงไหนอีกใบบัง โอ้อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยค่ะนี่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 ลูกแดงๆเนี่ย นี่นี่ เห็นในจอไหมเนี่ยไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ตรงเนี้ยที่ใบใบบังไม่ใช่ไม่ใช่ มา ไม่ใช่แล้ว เนี่ยค่ะนี่นี่พี่เห็นในเออนั่นแหละค่ะอ้าว นั่นแหละนั่นแหละโอ้ เยี่ยมมาก ค่ะ เยี่ยมมาก อืม
พอแล้วไม่ไหวแล้ว ถุงขาด
ปวดแขนเหรอคะ
ถุงจะขาด
ปวดแขนเหรอ
ถุงจะขาด ถุงก็จะขาด
โอ้สองลูกนี้ สองลูกนี้ ถึงไหม นี่ นี่เอาถุงมา ลูกนี้ อ่ะ
กินสักอันดิ
ลูกนี้ มันอร่อย มันแกว่ง
กินแล้ว
นี่นี่นี่ สองลูกนี้ เดี๋ยวเรียกว่าสองลูกนี้ โอ้ย อึบ โอ้ยนี่ค่ะ ขออีก ขออีกหนึ่งนาที ให้มันครบสิบค่ะ อร่อยไหม มันอร่อยจริงๆเนี่ยอยากให้ได้กิน เนี่ยค่ะ นี่สองลูกนี้ ดึงเลย ดึง กินเลย ต่อไปเป็น อ๋อ อร่อยจริงๆ ห้ามไปจากช่อใหญ่ จะทำคลิปสั้น
จับไม่ถนัดมาเอาไม่ได้อยู่ดีอะ ช่อใหญ่อะ
ลูกนี้ล่ะคะนี่นี่นี่ลูกโตๆเนี่ย สามลูกนั้นล่ะ
โอ้โหไม่ถึงนะคุณเขย่งขาขนาดลูกเลย <laughs>
ลูกลูกที่ไม่สวยนี่ก็เก็บเขาสงสาร นี่
ใส่กระเป๋าว่าเดี๋ยวไปไปเก็บเก็บเอเอนั่นแล้วเดี๋ยวก็ล้วงกินเอา
อืม โอ้ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ แต่อร่อยจริงๆอร่อยเต็มสิบเลยค่ะ ไว้พบกันใหม่ปีหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ไปได้ละเอาลูกใหญ่